นี่ฮะ
ครับ สลิดสลิดดี
สีมันไม่สวยเราต้องมาจัดการ อุ้ย บักถุงปอบ
นี่เบอร์นี่เลย
บาเบอร์
จัดการนี่เป็นของคันนี้ อ่า นั่นแหละไปทำให้มันสวยงามกัน นี่เราใช้น้ำยานี่
ทมอเตอร์เลย
มาขัดเงากัน อ๋อขันแน่นเกินไปหน่อย ยกนิดเดียวพอ
โฆษณาภาพนี้โฆษณาของ ปัญหาเรา
ดูอ่ะ มันหกอ่ะมันเยอะเกิน
นี่เราตาตามไม่
นะโอ้ยมันเยอะเกิน โคตรยูฟ่าเอาไงดีเลยนี่ ต้องเช็ดเช็ดไปก่อน
ป้าเอารถขึ้นมานี่
ครับครับ
ยางซับนี่ซับพอ
อะไรของเองวะ อะไร เอออย่าบ้า
ถอยบังลบมา
เงางามกว่าเดิมนะ
ถอยบังลบนี่ หานี่ป้า นี่เลยพอได้ใช้ขวานี่
นั่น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 
อุปกรณ์ในการหยดสี เดี๋ยวก็เช็ดทำความสะอาดก่อน
ไอ้นายครับ
ครับ ครับ สู้ๆ ทำงี้ไปเรื่อยๆ อ๋อ สวยงาม เดี๋ยวเช็ดเก็บไว้ก่อน
จำเบอร์ยูทูบมือแล้วนะ
เห็นเลย
นี่ตัวตัวตั้ง
โอ้
เออเนี่ย
สวยงามมาก เดี๋ยวค่อยปิดท้ายด้วยสิ่งนี้
แล้วไอ้สมัคร
แลกเกอร์
ครับ เนี่ยสลากลางนาพ่อ
เออ
เดี๋ยวน้องตรานะมัน
โอ้
น้องตรานะ
ไปฮะ โอ้โอ้ตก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 
คู่เรื่อยๆเด้อ
ไปใส่กัน โอ้ยน่าจะแห้งแล้วฮะ ก็สวยงามพอสมควรก็มีริ้วรอยอะไรนิดหน่อยแหละ เพราะแบบ รีบรีบ <laughs> มีทำตกบ้างอะไรบ้างนะฮะ คราวนี้ทุกคนว่าผ่านปะเนี่ยมีริ้วรอยนิดหนึ่งตรงนั้น มันเป็นพลาสติกอ่ะ อืม นี่จะทำให้ดู นี่ดันเข้าไปแล้วเรียบร้อย ก็คือ ข้างนอกก็ดูสะอาดนิดหนึ่งอืมเพราะมีไอ้ ที่เพิ่งทำความสะอาดใหม่ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างล่างแหละ อืมซึ่งข้างในก็ข้างในไอ้กรอบเนี่ย ก็สกปรกเหมือน <laughs> แต่ก็ไม่มีใครเห็นหรอกเราเอบไว้ ใส่น็อตก่อน โอ้แต่น็อตไม่สวยเลยอ่ะ ดูดิ
ตู้เลย น้ำโมเลอร์จะเป็นยาน็อตเดิม
ไม่รู้มันผสมผสมกันแหละ เดี๋ยวไปบอกเหมือนเหมือนกันแหละ
แล้วมาถามอันทำไมอันยังไม่ได้เป็นคนถอดน็อตเลย เออ มาโทษคนอื่น
เฮ้ โคตรได้อะ แล้วคนนั้นแอคทำไม
We both thought that love lasts forever, lasts forever. See, it's very defined. You're one of a kind, but you're.